สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ ทางเพจของ FIVB ได้ยกให้สาววอลเลย์บอลดาวรุ่งไทย ขึ้นมากล่าวถึงว่า แฟนวอลเลย์บอลไทย พวกเขาอาจเป็น Next Fab Five หรือสาวมหัศจรรย์ในอนาคตที่สดใส พรพรรณ เกิดปราชญ์ ชัชชุอร โมกศรี อัจฉราพร คงยศ พิมพิชญา ก๊กรัมย์ และทัดดาว นึกแจ้ง เป็นดาวรุ่งของไทย จดจำชื่อของพวกเขา ในขณะที่พวกเขาเป็นศูนย์กลางตัวหลักของทีมชาติไทยในอนาคต โค้ชเกียรติพงศ์ รัชตะเกรียงไกร ได้รวมผู้เล่นอายุน้อยเหล่านี้เข้าสู่ทีม ในช่วงต้นของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2014 ที่อิตาลี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มจุดประกายให้กับแกนหลักของประเทศไทย การท้าทายความคาดหวังในขณะที่ประเทศไทย เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง แข็งแกร่ง คว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันระดับทวีปเอเชีย และสร้างความสำเร็จในระดับโลก ด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และการสัมผัสกับการแข่งขันระดับนานาชาติทำให้เยาวชนไทยได้รับประสบการณ์อันมีค่า ซึ่งทำให้ทีมมีจิตวิญญาณใหม่ และขับเคลื่อนเพื่อพิชิตความสำเร็จมากขึ้น ความพยายามร่วมกันของนักกีฬารุ่นน้องเหล่านี้ ได้รับแรงผลักดัน และสนับสนุนให้กับงานที่ทำโดยรุ่นก่อนๆความสำเร็จของพวกเขาในการแข่งขันระดับทวีป และระดับโลกเกิดขึ้นจากความสำเร็จของแฟบไฟผู้อาวุโสที่เคารพนับถือ และตอนนี้การผสมผสานที่ลงตัวของพวกเขาในศึกต่างๆ ที่ให้คำแนะนำที่ดี และเยาวชนที่นำความกระตือรือร้น และความหลงใหลใหม่ๆ มาเสริมสร้างพลังในสนามในอนาคตที่สดใสของพวกเขา ในส่วนคอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลต่างประเทศบางส่วนกล่าวว่า ฉันชอบดูทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยมาก สนุกสนานและยอดเยี่ยมมาก เชียร์คุณตลอดทางจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์อีกท่านตอบว่า ขนาดเล็กแต่หัวใจใหญ่ คอมเมนต์ถัดไป แม้ว่าจะไม่มี5เซียน แต่ผมมั่นใจในรุ่นนี้ว่า จะก้าวขึ้นเป็น 5 ทีมชาติไทยคนต่อไปได้อย่างแน่นอน และคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลอีกท่านตอบว่า รวมทั้งหัตถยาจะเป็น Fab Six อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่า ดาวรุ่งวอลเลย์บอลไทยยังมีอีกมากมาย ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในการขับเคลื่อนอย่างเต็มรูปแบบกับการแข่งขันภายในประเทศครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ